ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อง say hello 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 เราจะขึ้นรถเมล์ที่อเมริกานะคะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
พวกเรา A2N
พวกเรา A2N Channel
จะพานาดากับนาวานะคะ มาขึ้นรถเมล์เราจะไปขึ้นรถเมล์ที่อเมริกากันว่ามันจะยากสักแค่ไหน เมล์ที่นี่ออกเป็นเวลานะคะ เราจะขึ้นตอนบ่าย 2:20ตอน อ้าว นี่นะคะ เราจะไป downtown โอเค ไปเลย
132. Downtown Seattle, South Park.
นาดากับนาวาแล้วก็พี่เพลงเขาขึ้นฟรีนะคะ แล้วก็จะเสียเฉพาะคุณแม่กับคุณจิมเล็กคนละ2เหรียญ25เซนต์เท่าไหร่วะเนี่ย ยอด โอเค ได้ตั๋วมาด้วย เราก็หาที่นั่งได้เลย โอเค นั่งเลย
โมจะนั่ง
นี่นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย รถเมล์ก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ตั๋ว
อยากนั่งตัก
นั่ง
เบา
เป็นไงครับ
ตัวมันเบา
นาดาเป็นไงคะ
จะปิว ตัวมันเบา
อันนี้ตั๋วเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อุ้ยนาวาเอียง รถเมล์ที่นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วเขาจะหยิบแมสฟรีเนี่ยสีฟ้าๆนะ หยิบฟรีนะคะ หยิบเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ขึ้นมา
Are you leaving?
คือนี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นแบบเหมือนกับเป็นแผนที่มาให้นะคะรถเมล์สาย131กับ132นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันนะคะ
Okay.
นั่งรถเมล์ที่อเมริกาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็หยอดหยอดเข้าไป หยอดหยอดเข้าไปนะคะ นี่บรรยากาศในรถ รถเมล์เขาเป็น2ตอนนะ มันก็จะโค้งๆหน่อย นาวาเป็นไงครับ นาวาเป็นไงครับ นาวาชอบนี่แผนที่นะ เดี๋ยวเราจะไป downtown นี่นะคะ เราจะไป downtown ซีแอตเทิลนะ อันนี้เราจะนั่งรถประมาณสัก40นาทีนะคะ ก็จะถึงจุดมุ่งหมายของเรา ตั๋วเนี่ยซื้อครั้งเดียว แล้วก็จะมีเวลาบอกว่าจะสามารถไปได้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ ตั๋วเนี้ยจะสามารถกลับได้ตอนถึงใช้ได้ตอนถึง5โมง 5โมงครึ่งนะคะ ตั๋วจะมีเวลาประมาณ3ชั่วโมงนะเราจะลงแล้วนะคะ คือตอนลงเนี่ยให้กระตุกสายสีเหลืองนี่นะคะ แล้วเขาก็จะจอดก็ลงได้ โอเค ลงแล้วครับ ว้าวจะบอกว่าลมแรงมากนะคะ แบบว่าผมปลิวกันเลยทีเดียว นี่เมื่อกี้เรานั่งรถเมล์สายนี้มานะคะนี่8021นะคะ สาย132ที่มันผ่านบ้านเรานะ นี่เราลงมาแล้วนะคะ จะบอกว่าลมแรงมากดูจากหัวคุณแม่ นี่เดี๋ยวเราจะไปเดินชมเมืองแบบว่าฝุ่นกระจายกันนะ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนู้น โอ้ดู นี่เราข้ามถนนมานะเหมือนแบบว่า ตรงนี้เป็นพายุใบไม้ <laughs> คือลงมาปุ๊บนะ หนาวเลยเพราะว่าลมแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมเมืองกัน สรุปว่าคือไม่ยากเลยนะกับการนั่งรถเมล์ที่อเมริกาครั้งแรกนะคะ <laughs> ไม่ยากเลยก็ตื่นเต้นนิดหน่อยก็คือ เราก็ต้องดูป้ายให้ดีว่าเราจะลงป้ายไหนนะคะ แล้วก็โอ้ยลมแรงมาก <laughs> โอ้ยลมแรงมากลมแรงมากเดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองก่อนนะคะ เดี๋ยวขากลับเรามาถ่ายใหม่นะ โอ้ยลมแรงมากนะลมแรงจริงแล้วก็แรงลมแรงมันก็เลยหนาวมาก หลังจากเดินชมเมืองแล้วนะคะ เราก็ขึ้นรถเมล์สายเดิมนะคะ ก็ต้องดูป้าย รถเมล์เรานะคะ132จะมาอีก4นาทีนะคะ ที่นี่เนี่ยจักรยานอ่ะจะเอาขึ้นรถเมล์ได้นะเขาจะไว้ข้างหน้าแบบนี้ รถเมล์เรามาแล้วนะคะ เราขึ้นคันเดิมนะคือ132ไปเซาท์พาร์คเราใช้ตั๋วเดิมนะคะ ตั๋วที่เรามานะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยหยอดตังค์
ไปค่ะ เราจะขึ้นฟรี เพราะว่าเรามีตั๋วอยู่ ก็หาที่นั่งได้เลยค่ะอุ้ยขากลับคนเยอะ นี่นั่งรถเมล์เป็นไง ฮะ
สนุก
สนุกมาก นี่เราก็นั่งรถเมล์กลับแล้วนะคะ แล้วก็ไปลงที่ป้ายที่เราขึ้นมา ไงบ้างคะนั่งรถเมล์วันนี้
นาดานั่งกับ
Next stop, Seneca Street, University Street Tunnel Station.
สนุกไหม สนุก นะ มามั่งครับ ปิดหน้านวาได้สร้อยมา
ใช่
นี่เป็นสร้อยแบบนี้ อันนี้เขาเลือกของเขาเองนะ
สร้อยมังกร
สร้อยอะไรนะ
มังกร
อ๋อ นี่เขาเป็นสร้อยมังกรนะ นี่ของฝากของฝากของเขา
Stop.
ถึงแล้วนะ คะเรากำลังจะลงแล้วนะก็ประสบความสำเร็จกับการ
Des Moines Memorial Drive, South and South 96th Street.
ขึ้นรถเมล์ที่อเมริกานะคะ นี่เมื่อกี้เราขึ้นป้ายนี้นะคะ ที่มีแมคโดนัลล์เห็นไหม เราก็ลงฝั่งตรงข้ามอันนี้นะคะ โอเค ไปเลยนาดา ลงเดินไปชีพี thank you บ๊ายบายรถเมล์ไปแล้วนี่ค่ะรถเมล์สายนี้ที่เรานั่งมาเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ นั่งรถเมล์ในอเมริกาก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะบ๊ายบาย